สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้ครับ 15
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ 15ครับ เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวครับ
ไปสวนสยาม เดี๋ยวไปดรีมเวิลด์นะครับ เมื่อกี้ตอนนี้เขากำลังจะลงไปกินข้าวนะครับ เรามีผู้ประสบภัยประมาณ 4-5 คนนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดูกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลงไปกินข้าวข้างล่างนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ นี่เรามาด้วยรถคันนี้นะครับ เราอยู่ที่สิงห์บุรีกันนะจ๊ะเช้านี้
ไม่โอเคเลย
เมื่อกี้ถึงไหนนะ
เมื่อกี้เราจะไปกระเช้ากันใช่ไหม ไปบ้านผีสิงเราก็จะไป ทำไมเราไม่ไปไวกิ้งกันก่อนวะไปไวกิ้งกันก่อนไหม ไวกิ้งรถบัมป์แล้วก็หลังสาม แล้วก็แกรนด์แคนยอน แล้วก็แค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวถ้าเราแล้วก็นะอันนี้คืออะไรวะมึงอยากไปอ่ะ
Animal Farm
เสียตังค์ไหม
feel สวนสัตว์ไหม
อยากเข้าเฟรมไหมกัส ถ้าโฟกัสถ่ายให้ได้ไหม ไปยืนกันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมก็ยืนอย่างเงี้ยมึงก็ถ่ายได้
ถ่ายดอกกันแล้วแล้วเนาะ
ถ่ายรูปนะเป็นมสองเร็ว
ไปจนเบื่อแล้ว
ถ่ายวิดีโอครับ
เดี๋ยวค่อยเดินมาถ่ายนะที่นั่งก่อน
อันนี้หัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีม พวกคุณพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เอากรี๊ดให้ดังเลยนะ เอาไม่เล่นแล้วเหรอ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
เดี๋ยวคุณแม่สิ
ครับ 19ที่นั่งโดยประมาณ น้องนักเรียนเถิบชิดขวามือไปลูกข้างหน้าครับเถิบชิดขวามือไปฮะ เถิบขวามือไปก่อนเลยสวัสดีครับน้องใหม่ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยังไม่ทันหมุน ซ้อมซ้อม
ยังไม่ทันหมุนเลยโอ้ย ยังไม่ทันหมุนเลย
โอ้
ล็อกเลยครับล็อกเลยนะครับกำลังเรียนนะครับ2 นาทีนะครับ9 นาทีในการเบรกใจ อยากนั่งอยากจะนั่งสายอยากจะนั่งก้มหน้าอยากฟัง วัยรุ่นวัยใสอยากเป็นแดนเซอร์ก็เตรียมตัวครับเราออกมาโอ้โหเสียงเหนียว เสียง
โอ้โหทำหน้าทำหน้า โอ้โห เอา
จะได้ยินเสียง
เรียบร้อยไปแล้ว
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ดูทรงผมข้างหลังก็รู้เลยว่า
ดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า
มีใช้บริการก็จบแล้วรอบนี้ขอบคุณครับ เอ็กซ์ตัวแรกให้เสียง
ขึ้นเลยไม่ต้องกลัว
ผมครับผมกระเป๋าสี
ยังไม่ถึงรอบเลย
กระเป๋าค่ะเสื้อดำกระเป๋าไปวางก่อนครับเสื้อดำกระเป๋าสีชมพู
พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเรา
สดอ่ะหน้าเปื่อยอ่ะ
จะถ่ายวิดีโอนะครับ ให้
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.seal2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ